วาดให้สวย อะไรนะ นี่อะไร รูปอะไร วาดรูปอะไร เนี่ยวาดตรงว่างๆเนี่ย เอาตรงนั้นเหรอ เอาละ มือเปื้อนละ
ล้างดีกัน
ล้างไง
ล้างชูชูชู
ทำดีๆ เออนะ เอาทำตา วาดตา ตั้งใจวาดเลย ถือด้านนี้เลย เออ ด้านนี้
ตา
หูไหนหู
หูอยู่นี่
โอเค ตา เอา ปาก ปาก ปากไหนปาก ปากทำไมอยู่โน่นเหรอ ปากต้องอยู่ข้างล่างเนี่ย จมูก จมูก
ปากด้านนี้
เออ จมูกอยู่ใต้ตา
ตาสิ
เออ คาง คาง
คางไหน
คาง
คางนะ
คิดอะไร